โอ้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 เธอเป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโสมเธอขาวหน้าดมแต่ฉันนั้นคนหน้าดำ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่ DJG Channel นะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนการดาวน์โหลด Dragon Ball Z นะครับ แบบฉบับของ MUGEN นั่นเองนะครับ ฉบับของ One Piece เนี่ยผมมีไว้แล้วนะครับ อยู่ในช่องนะครับสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับ รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะเป็นตัว i ไว้นะครับ ก็ลองไปหาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยว ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามมาอยู่แล้วเนี่ยก็ให้กดไลค์พอนะครับ ไม่ต้องไปกด sub อีกทีนะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับลืมไปเลย คือ MUGEN ที่ผมมาสอนโหลดฉบับ Dragon Ball ในวันนี้คือผมได้ไปเจอจากช่องช่องหนึ่งนะครับ ไม่น่าใช่ช่องของคนไทยนะครับ ผมก็เลยไปเอา MUGEN ของเขาเนี่ยเอามาสอนโหลดในคลิปผมนะครับอย่างไรก็ตามนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตไว้นะครับสำหรับใครที่อยากดู mod รายละเอียด MUGEN อะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูในช่องเขาแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็กดคลิกมาที่ลิงก์ของผมนะครับ โอเคกดคลิกเข้ามาปุ๊บไม่มีโฆษณานะครับ ไม่ต้องรอ 5 วิไม่ต้องกดข้ามอะไรครับ มาหน้านี้โหลดได้เลยนะครับ ก็มากดที่ปุ่มสีเขียวนะครับ ขนาดไฟล์ก็อยู่ที่ 2.6 จิกะไบต์นะครับ ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ก็เราก็คลิกโหลดไปเลยครับ แค่นี้ครับ ใครมีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดเนี่ยมันก็ขึ้นแบบผมนะครับ ใครไม่มีก็รอดาวน์โหลดข้างล่างนะครับ โอเค พอมันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ไปเปิดไฟล์ที่เราเก็บเอาไว้นะครับ ของผมนี่เก็บไว้ที่ไดรฟ์ C นะครับ ของเพื่อนจะอยู่ไดรฟ์ E ไดรฟ์ D ไดรฟ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไปเปิดนะครับ ของผมอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ บางคนก็อยู่ที่ดาวน์โหลดอันนี้เนาะ ของผมอยู่ที่ไดรฟ์ C นะครับ ผมก็เปิดที่ดาวน์โหลดครับผม ตัวที่เราจะได้มานะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ Dragonball Super Black MUGEN นะครับอันนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ เราจะไปกันแบบเร็วๆเนาะ แล้วกด เฮ้ย ผมลืมไปเนาะ ขออภัยเพื่อนๆนะ ให้เรามา หน้าไดรฟ์ของเราก่อนนะครับให้เรามาสร้างโฟลเดอร์เก็บแฟ้มไว้ก่อนนะครับ ผมจะสร้างไว้ชื่อว่า ขออภัยนะครับ สักครู่นะครับผม อันนี้ผมสร้างเป็นโฟลเดอร์คำว่าเกมไว้นะครับก็จะเก็บเกมของผมไว้นะผมสร้างไว้ชื่อนี้นะ แล้วผมก็ new folder นะครับ ผมใช้ชื่อว่า ผมสร้างมาเป็น Mugen Dragon Ball นะครับ ผม ตั้งชื่อนี้ครับ เพื่อนๆจะตั้งเป็น 1 2 3 4 ตั้งอะไรก็ได้ให้จำให้ตัวเองจำได้นะว่าเป็นเกม Dragon Ball นะครับ คลิปนี้พูดติดขัดตลอดเลย โอเค ก็สร้างชื่อไว้แล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เรามาที่ดาวน์โหลดของเราเหมือนเดิมนะครับ มาที่ Dragonball Super Black นะครับกดคลิกขวานะครับ กด Extract File นะครับ อันนี้นะครับ Extract File นะครับ กดเข้าไปครับผม คราวนี้เราก็มาหาแฟ้มที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ไดซีใช่ไหมของผม เก็บไว้ที่เกมของผมอยู่ที่ Dragon Ball นะครับของผมอยู่นี่นะ Dragon Ball นะครับ กดโอเคนะครับมันก็จะแตกไฟล์ไปที่แฟ้มนั้นนะครับ แต่ของผมเนี่ยแตกแล้วนะครับ เพราะว่ามันแตกไฟล์ค่อนข้าง ไม่ถือว่านานหรอกแต่มันอาจจะทำให้คลิปยาวนะครับ ผมก็เลยแตกไฟล์ไปแล้วนะครับ ในขณะนี้ครับที่เพื่อนๆกำลังแตกไฟล์อยู่นะครับ ก็รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปทีละขั้นตอนเนาะเมื่อแตกไฟล์เสร็จนะครับ ก็ เราก็มาเปิดแฟ้มใหม่นะครับ แล้วเมื่อกี้ผมจะออกทำไมวะโอเค แตกไฟล์เสร็จนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้ครับแฟ้มนี้นะครับที่เราสร้างไว้นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไป กดดับเบิลคลิกเข้าไปเราก็จะได้ตัวพวกนี้นะครับ ก็ เท่านี้นะครับก็ถือว่าได้แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาสนใจตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวรันเกมเนาะก็ให้กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หรือว่าใครจะเอามาไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ กดคลิกขวานะครับ มาที่ Send to นะครับ แล้วกด Desktop Create Shortcut นะครับ อันนี้นะ ของผมเอามาไว้หน้าหลักแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ ขอก่อนอื่นนะครับ ขอเบาเสียงก่อนนะครับ เสียงมันดังนะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไปครับผม สักครู่นะครับ ใครที่เพิ่งดาวน์โหลดเข้าครั้งแรกเนี่ย อาจจะเข้านานติดหนึ่งครับ ติดเดียวนะครับ เราสู้นะครับ อันนี้ดูเหมือนว่าตามชื่อไฟล์เป็นภาค Super Black นะครับ ก็ Black ก็น่าจะเป็นพวกร่างตัวดำๆอะไรใช่ไหมผมก็ไม่ได้ติดตามอะไรมากเนาะ ก็จะมีโหมด ต่อสู้กับบอทคอมลืมบอกไปวิธีการเลื่อนนะครับ ก็ใช้ปุ่ม WASD นะครับเลื่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโหมดฝึกซ้อมกันนะครับ ก็คือ Training นะครับ แล้วกดปุ่ม วอลแหวนนะครับในการเข้าโหมดนะครับ วิธีการเลือกก็ WASD นะครับ เลือกนะครับ ก็มีตัวประมาณนี้เป็นภาคแบ็กถ้าใครติดตามก็น่าจะรู้นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ โอ้ยตัวนี้เท่มาก นี่เดี๋ยวผมเล่นตัวนี้ดีกว่าครับ กดวอลแหวนในการตกลงนะครับผม คราวนี้เราก็มาเลือกตัวที่2ก็ใช้ปุ่มเดิมนะครับ WESD นะครับ ตัวนี้ดีกว่าครับแล้วกดวอลแหวนตกลงครับผม โอเค ตกลงอีกทีครับ ก็อันนี้จะเป็นโหมดฝึกซ้อมนะครับ ก็ปุ่มเคลื่อนที่ก็ ไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ เบสิกอยู่แล้วนะครับ ก็ปุ่ม WASD นะครับ ก็วิธี คือปุ่มหลักๆของมันนะครับ ก็จะมียอยักษ์บอใบไม้ลอลิง วอแหวนงองูครับ จะเป็น5ปุ่มนี้นะครับ ก็วอแหวนนี่คือต่อยนะครับ แต่ละตัวเนี่ยมันจะปุ่มมันไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ บางตัวก็สลับปุ่มกันนะ ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ วอแหวนนี่คือต่อยนะครับ ปึ๊บ งองูมาดูงองูครับงองูมีปล่อยพลังขึ้นเต่าด้วย ประมาณนี้นะครับมาดูลอลิงครับผม ลอลิง ปล่อยพลังครับผม ดูที่บอใบไม้ครับ บอใบไม้ก็หมัดตรงครับผม หมัดตรงสมางหมัดตรงสมาง ต่อไปที่ยอยักษ์ครับผมยอยักษ์ก็เตะก้านคอนะครับ ถ้าไม่ตายนี่ผมไม่รู้นะว่ากดยังไงนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยบางทีมันก็กดปุ่มเดียวได้นะครับวิธีการออกนะครับกดปุ่ม ESC ครับผม ผมเคยเล่นไว้ตัวหนึ่งนะครับ เป็นโกคูมั้งครับผมเคยเล่นอยู่นะ ถ้าไม่ตายเนี่ยมันกดแค่ปุ่มเดียวเองนะ น่าจะตัวนี้นะครับที่ผมเคยเล่นไว้นะ เนี่ยครับโกคูตัวนี้ถ้าไม่ตายมันกดแค่ ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูมันกดตัวอะไรวอลแหวนไหมเนี่ยครับมันกดวอลแหวนตัวเดียวนะครับ อย่างที่บอกครับว่าแต่ละตัวเนี่ย ปุ่มท่าต่างๆมันไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นโกคูตัวเนี้ย มันกดแค่วอลแหวนตัวเดียวอ่ะมันใช้ท่าไม่ตายเลยนะ เดี๋ยวผมออกเดี๋ยวเราลองไปเล่นกับบอทนะครับก็เลื่อนมาที่อันแรกเลยนะครับ A ตัว A ตัวใหญ่นะครับนี่นะโอเคกดวอลแหวนเข้าไปครับผม ผมจะใช้โกคูตัวเมื่อกี้แล้วกันเล่นง่ายดี ซุปเปอร์ไซยาหุ้ยอันนี้น่าสนใจครับผม บอทผมบอกเลยโหดที่ผายเลยนะ โอ้ยผมโดนเปิดก่อนว่ะเพื่อนๆ อุ้ย เฮียผมไม่ได้ตั้งตัวเลยว่ะ เออ โอ้ยเฮียโดน เอาดิ โอ้ยมันเป็นซุปเปอร์ไซย่าใช่ไหม โอ้ย ผมว่ามันสู้ไม่ได้ดีกว่าผมออกดีกว่า เดี๋ยวขายขี้หน้าตายอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะโหลดก็รายละเอียดตามในคลิปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอในวันนี้ครับเดี๋ยวเราลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับโอเค
เธอลูกเสียเหงฉันเป็นเพียงหลานเก๊กหวยเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนเธอนอนข้างเตียแต่ฉันนั้นนอนข้างเตานะเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจร